สวัสดีครับ ที่นี่นิสสันกรุงไทยยูสคาร์ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองนะครับ ผมที่ปรึกษาการขายเซลแซม เบอร์โทร 0645786442 วันนี้นะครับผมพามาดูรถขวัญใจหนึ่งคันนะอ่ะคันนี้เป็น Honda Civic FK นั่นเองนะครับ และก็ที่สำคัญได้เป็นรุ่น RS ด้วยนะอ่ะคำว่า RS นี้นะครับก็คือจะเป็นชุดแต่งนะครับเป็นของทาง สำนักแต่งของทาง Honda นั่นเองนะครับ สิ่งที่พิเศษเพิ่มเติมจากตัว Civic ปกติที่เราเห็นทั่วๆไปนะก็จะเป็นตัว FC ไหมนะแต่คันนี้นะครับคือได้ความเป็น Hatchback 5 ประตูนั่นเองนะครับก็คือจะเป็นรุ่นที่ชื่อว่า FK นั่นเอง ความแตกต่างของสรีระภายนอก ไม่ได้ต่างกันมากกับตัว FC นะ แต่มีความต่างในส่วนของเรื่องท้ายนั่นเองก็คือจะเป็นแบบที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะ ก็คือจะเป็นแบบ 5 ประตูนั่นเองนะครับ ซึ่ง ผมว่าคนตามหากันค่อนข้างเยอะนะ และตอนนี้ถือว่าราคาดีมากๆด้วยนะ เพราะตอนนี้ครับได้เป็นตัว FK ได้เป็นตัวชุดแต่ง RS และที่สำคัญนะครับ สีถือว่าสวยมากๆ เพราะอย่างแรกเลยตัวรถเป็นสีเทาดำนะครับ แล้วก็ชุดแต่งนะครับที่เป็นของเดิมๆโรงงานมีมาให้จะได้มาเป็นแบบสีดำ นะเงาเงาแบบนี้เลยหล่อมากหล่อมากทีเดียวนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งได้ล้ออลลอยขนาด 18 นิ้ว รมดำมาแล้วด้วย สภาพสวยกริบมากๆ กระจังหน้านะครับ ได้ความดำดุได้มาเป็นสีดำแบบนี้เลยนะ แล้วมีสัญลักษณ์โลโก้ว่า RS แบบนี้ด้วยนะ ไฟหน้า LED นะครับ ถือว่า ให้ออปชันมาค่อนข้างดีนะครับ เป็น LED เป็นแบบ daytime นะ สภาพสวยมากๆนะ ด้านหน้านะครับจะมีเป็นไฟตัดหมอกเพิ่มเติมเข้ามาให้นะครับ ถือว่า Civic ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ โฉมนี้เป็นโฉมปี 2020 ด้วยนะครับ แล้วก็ได้ความดำดุนะครับ ได้สีที่ จะออกแบบว่าเกือบจะ match กันเลยทีเดียวนะครับ สีเทาดำนะครับ ได้เป็นชุดแต่ง สปอยเลอร์สเกิร์ตนะครับ เป็นสีดำแบบนี้นะ สวย ๆ เลยทีเดียวนะครับ ได้ล้อแม็กสีดำหรือใครอยากจะไปหาล้อแต่งนะครับ เป็นแบบลวดลายอื่นๆก็ได้ แต่ผมมองว่า จบนะครับ เพราะว่าอันนี้จบเลยทีเดียว เพราะว่าสภาพสวยนะครับ ได้สีสันที่ค่อนข้างจะแบบดำดุเลยทีเดียวนะ ส่วนตัวชอบนะครับ แล้วก็ด้วยความที่เป็นชุดแต่ง RS นะครับ ด้านท้ายเนี่ยสเกิร์ตนะครับ ก็จะเป็นท่อคู่ออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นแบบ ออกแนวแบบ สปอร์ตอะดุดันมากๆนะครับ แล้วก็ความเป็น Civic นะครับ ทำให้รถ ดูเหมือนโหลดเตี้ยนะครับ แต่จริงๆแล้วเป็นแบบเดิมโรงงานนั่นเอง ผมว่าสภาพนี้ ตอบโจทย์นะครับ ใครได้ไปผมว่าถูกใจแน่นอน และก็ได้ความเป็น Civic FK ด้วยพูดถึงภายนอกแล้วนะครับ อยากให้ดูภายในว่าออปชันจะเท่าไหร่กันเชียวนะครับ แต่ว่าผมว่าออปชันให้มาค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ ดูสวยเลยทีเดียวแหละนะครับออปชันมาให้มาดี มือจับเห็นไหมเป็นแบบโครเมียมแบบนี้มาให้นะครับ โอเคนะครับ ตัดกับตัวรถได้ค่อนข้างดีนะครับ ภายในได้มาเป็นแบบเบาะหนังเห็นไหมแล้วก็ได้เป็นแบบ เบาะไฟฟ้าด้วยนะ ถือว่าโอเคนะครับ เบาะนะไล่มาเป็นแบบได้มาเป็นแบบลาย ทรงสปอร์ต และก็มีลาย Kevlar ตัดมาให้โอเค ถือว่าทำออกมาสวยมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับ ภายในนะให้ออปชันมาดีนะครับพวงมาลัย multifunction เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งมี Paddle Shift มาด้วยนะ อันนี้ส่วนตัวชอบใครอยากแรงอยากแซงนะ ผมว่า FK ตอบโจทย์ได้ดีทีเดียว ผมสูง 176 นะ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปนั่งนะครับลืมบอกไปเห็นตรงแป้นเท้าไหมนะครับ ก็จะได้มาเป็นแบบ คันเร่งนะครับ แล้วก็เบรกที่เป็นแบบทรงสปอร์ตนะ อันนี้คือเดิมโรงงานทำออกมาโอเคนะครับ ให้ออปชันมาเป็นแนวสปอร์ตถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ ขออนุญาตเข้ามานั่งภายในนิดนึงนะโอ้ข้างนอกอากาศร้อนนะ <laughs> ผมเปิดแอร์ไว้ละ สตาร์ทไว้ละนั่นเองนะครับ โอเค เลขไมล์นะครับ ขออนุญาตรถปี 20 นะ ตอนนี้ปี 2025 นะครับ ขับประมาณปีละ 20,000 นิดๆกิโลถือว่า ขับปกตินะครับ สามารถเช็คประวัติได้ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะ เลขไมล์ 104,946 กิโลเมตร เห็นไหม 104,946 กิโลเมตรนั่นเองนะครับ ตอนนี้น้ำมันใกล้จะหมดแล้ว <laughs> นะอ่ะ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ ได้มาเป็นแบบ multifunction นะครับ แล้วก็เพิ่มเติมจะมีในส่วนของ Paddle Shift เพิ่มเข้ามาด้วยเห็นไหมอ่ะเพิ่มซ้ายขวาตรงนี้นะครับ บวกลบนะครับ ก็คือปกติแล้วขออนุญาตเท้าความเลยแล้วกัน นะครับ ในส่วนปกติแล้วถ้าเราขับรถในส่วนของตำแหน่งเกียร์ D อย่างเงี้ยครับ ความหมายนะครับก็คือ เป็นออโต้ปกตินะครับ แต่ถ้าเราขับอยู่เนี่ยอาจจะ เพิ่มความเร็วนะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นเกียร์แบบ manual ได้นะสามารถใส่ paddle shift นะครับ บวกเพิ่มบวกเพิ่มนะครับ หรือจะ change เกียร์ลงกดแบบลบลบตรงนี้เพิ่มเติมก็ได้นะ หรือใครใช้งานไม่เคยใช้งานนะ เดี๋ยวขออนุญาต วันมาดูรถนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต สาธิตให้ดูแล้วกันนะว่าเขาใช้งานกันยังไงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเราจะถอยหลังนะครับ จะมีกล้องนะครับมาให้ด้วยแบบนี้ถือว่าค่อนข้างโอเค แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์เห็นไหมเวลาผมหักพวงมาลัยเห็นไหมเซ็นเซอร์ก็จะบอกตำแหน่งตามนะครับว่า เราถอยไปแล้วเราจะชนอะไรหรือเปล่านะอันนี้ก็ เป็นอีก ทางเลือกหนึ่งที่เวลาเราขับรถนะครับ เพราะว่า FK จะสรีระค่อนข้างใหญ่นิดนึง เพราะว่าเป็นรถแบบขนาดกลางนั่นเองนะครับ ถือว่าให้ออปชันมาประมาณนี้ ถือว่าโอเคนะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนเห็นไหมที่ผมจับอยู่เห็นไหมแตะอยู่เห็นไหมสามารถปรับเปลี่ยนมุมมองได้เห็นไหมอันนี้จะคล้ายๆกล้องเลนส์วายนั่นเองนะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนมองในส่วนของด้านข้างได้ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเราจะถอยหลังนะครับ สมมติเราใส่เกียร์ R อยู่ถอยหลังนะครับ เวลาเราจะ หักเลี้ยวนะครับ เดี๋ยวผมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมทำให้ดู ใส่เกียร์เดินหน้าเห็นไหมเวลาผมใส่เกียร์เดินหน้านะครับ เกียร์ D ธรรมดาปกติแบบนี้นะ แล้วก็เวลาผมจะเลี้ยวนะครับ จะกดเลี้ยวซ้าย เห็นไหมเขาจะมีกล้องในส่วนของเลนส์วายนะครับ บอกเราด้วยนะว่าณปัจจุบันนะครับในส่วนของ ฝั่งซ้ายมือเราเป็นยังไงบ้างนะครับ เขาก็จะมีกล้องเลนส์วายมาให้นะครับ ถือว่า ใส่ใจพอสมควรนะครับ ถึงจะเป็นเทคโนโลยีที่อาจจะตั้งแต่ปี 2018 นะครับ แต่ว่ายังใส่มาให้โอเคเลยนะครับ แล้วก็หน้าจอนะครับทำออกมาให้ค่อนข้างดีในส่วนของคอนโซลนะครับ ก็จะไม่ดูเหมือนเกะกะนะ แต่ว่าให้ความรู้สึกเหมือนว่าค่อนข้างจะ หรูหราพอสมควรนะครับ แอร์ให้มาเป็นแบบดิจิตอลแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมว่าโอเคเลยนะครับ โอเคเลยทีเดียวนะ แล้วก็ ตรงนี้ให้เบรกมือมานะ เพิ่มเติมนะครับ มี Eco Mode มาให้ด้วยนะ ก็ประหยัดน้ำมันเพิ่มเติมไปนะ ดีนะครับดี เลขไมล์นะครับ ที่บอกไว้ 104,946 กิโลเมตรเท่านั้นนะถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ตำแหน่งเกียร์ P นิดนึงนะครับ ผมสูง 100 นะครับ 76 นะครับ แต่ feeling นะครับในการนั่งผมมองว่าค่อนข้างจะสบาย ระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ไม่ถึงกับรถเป็นแบบคลาสใหญ่ๆนะ แต่ว่าภายในค่อนข้างจะกว้างขวางนะครับ และก็ที่สำคัญนะ ผมมองว่า FK นะ กว้างกว่า FC ไหมหรือมโนไปเองหรือเปล่า อันนี้ขออนุญาต ใครรู้นะครับ <laughs> ช่วยบอกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับด้านท้ายนะ ผมว่านั่งสบายเลยแหละ แล้วก็เป็นแฮชแบ็กแบบ 5 ประตูนะครับ เพดานด้านบนนะ ให้มาเป็นแบบสีดำดุด้วยแบบนี้เลย ถือว่าโอเคนะครับ ในส่วนของที่บังแดดนะครับ ก็มีกระจกมาให้นะ ถือว่าโอเค แต่ขอตำหนินิดนึงได้ไหมอะตรงเนี้ยน่าจะมีแบบ มีไฟนะ มีไฟส่องให้ อันนี้ขอตำหนิเลยขอตำหนิเลยนะ แต่ส่วนตัวก็คือ ไม่ได้ใช้งานมากมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้ามีมาให้ก็ดีนะสำหรับเวลาเรากลางคืนนะ จะใช้งานอะไรหรือเปล่านะ หรือไปหาที่จอดอะไรเงี้ยแล้วแบบอยากแบบแต่งหน้าแต่งตาอย่างนี้นะก็ต้องมีบ้างนะ แต่ว่าโอเค ก็ให้มาประมาณนี้ผมว่าก็มองว่าโอเคแล้วแหละนะครับ สภาพโดยรวมนะครับ ถือว่าสวยเบาะถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะสปอร์ตนะครับ เพราะว่าทรงของรถนะครับดีไซน์เป็นแบบสปอร์ตนั่นเอง แล้วก็ให้ feeling ของ ความรู้สึกว่ารถแรงนะให้อารมณ์นี้มาถือว่าโอเคแหละนะครับ เพราะว่าด้วยความเป็น Civic นะครับ ค่อนข้างจะเป็นแบบออกแนวรถสปอร์ตรถแบบ แนวแบบ นะนิดนึงนะ แล้วก็ในส่วนของตัวรถนะครับ ผมมองว่าตัวรถเนี่ยค่อนข้างจะเตี้ยนะ เนื่องจากนะครับ เพราะว่าด้วยต้องใช้ความเป็น aerodynamic ไหมนะครับ อากาศพลศาสตร์เวลาเราจะใช้ความเร็วนะครับ อาจจะต้องพื้นที่ด้านล่างเนี่ยอาจจะต้องต่ำนิดนึง แต่ผมมองว่าถ้าใครจุดประสงค์มาแบบนี้แล้ว ผมว่าน่าจะ ไม่ติดหรอกนะครับ แล้วก็การขึ้นลงนะครับไม่ถึงกับลำบากนะ นั่งสบายนั่งสบายอยู่นะครับ เป็นได้เกียร์ได้มาเป็นแบบ push start ด้วยนะครับสำหรับผู้โดยสารตอนท้ายนะ ผมว่านั่งได้นะ ไม่ลำบากนะ ผมขออนุญาตเข้าไปนั่งนะครับ ถือว่ากว้าง นะครับ headroom นะครับ legroom ผมเห็นไหมยังเหลือพื้นที่นะ เพราะเมื่อสักครู่ผมปรับสุด เพราะว่า อาจจะรีวิวขยับมานิดนึงนะครับ ให้มาค่อนข้างโอเคนะครับ นั่งสบายอยู่ผมว่านั่งได้อีก2ท่านข้างๆผมเนี่ยนะน่าจะโอเคนะครับ แล้วก็ภายในถือว่ากว้างขวางพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ตำหนิอีกนิดนึงนะไม่มีแอร์มาให้นะ ตรงนี้ไม่มีแอร์มาให้นะครับ แล้วก็มีที่ใส่เอกสารนะครับ แล้วก็มีที่เท้าแขนนะครับ ซึ่งที่เท้าแขนตรงเนี้ยก็มีที่วางแก้วน้ำ2ช่องด้วย ถือว่าโอเคนะครับ ใครมองหา Civic นะ ผมว่าตอบโจทย์ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ได้ความหล่ออันนี้ยอมรับ ได้ความหล่อ ได้ความสปอร์ตนะครับ ซึ่ง เป็นอะไรที่ค่อนข้างว้าวสำหรับผมพอสมควรได้เป็น FK นะ ก็ราคาอย่างที่แจ้งไว้นะครับ ผมได้แจ้งไหม <laughs> 759,000 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับ กว้างขวางเลยทีเดียวนะ ด้วยความเป็นแฮชแบ็กแบบนี้นะ ก็เวลาเราจะเปิดท้ายขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดู อึ๊บ กว้างขวางเลยทีเดียวแหละนะครับ ใส่ของได้เยอะนะครับ แล้วก็ ถือว่าโอเคนะ ซึ่งตรงนี้นะครับจะมีม่านมาให้ด้วยนะครับ ก็เอาไว้บังแดดนะ ม่านบังไว้ตรงนี้นะครับ เผื่อว่าเราปิดประตูนะ เราไม่อยากให้สะท้อนตรงนี้ก็มีบังแดดได้เวลาเราจะเขาเรียกว่าไงส่องกระจกหลังนะครับ มองจากด้านหลังมาเราจะได้เห็นนะครับ ไม่สะท้อน ตรงนี้มีแผ่นกันมาให้ด้วย1แผ่นนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมียางอะไหล่นะครับ แม่แรงครบนะครับ ซึ่งด้านล่างเห็นไหมรถเดิมๆนะครับ ไม่เฉี่ยวไม่ชนไม่เกิดอุบัติเหตุมาสภาพโดยรวมถือว่าโอเคนะครับตำหนิแทบหาไม่มีเลยนะ ใครมองหานะครับ 700,000 นะครับ 759,000 บาทเท่านั้น ได้เป็น Civic 1.5 Turbo ตัว RS นะครับ ชุดแต่งเดิมโรงงาน สภาพสวยกริบนะครับ เลขไมล์เพียงแค่ แสนกิโลเท่านั้นนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดให้ดูนะครับ ในส่วนของห้องเครื่องว่าเป็นยังไงบ้างนะอาจจะ หนักไหมเดี๋ยวขออนุญาตลองนิดนึง มือเดียวมือเดียว <laughs> อ่ะเจอละอึ๊บไม่หนักนะธรรมดานะครับ ห้องเครื่องนะครับเดิมๆนะ น้ำมันเครื่องไม่ไหลไม่เยิ้มนะครับ สภาพโดยรวมสวยน็อตไม่มีการขยับนะ ถือว่าโอเคนะครับ ไม่เคยแกะตัวรถมานะครับ เห็นไหมแชสซีเดิมๆนะครับ สภาพโดยรวมสวยสวยมากๆนะ ฝาเดิมๆนะครับ ทุกอย่างเดิมหมดนะ ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยววันรับรถขออนุญาตเช็คแบตเตอรี่เพิ่มเติมให้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนแปลงแบตเตอรี่ให้ ใครสนใจนะครับ พิกัดรามอินทรากมที่ 7 ตรงนี้นี่เองนะ ติดกับถนนใหญ่รามอินทราเลยด้านหน้าผมเนี่ย จะเป็นโชว์รูมของ Great Wall Motor GWM นั่นเองนะ แล้วก็ขยับเข้ามาหน่อยหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของนิสสันกรุงไทยยูสคาร์นะ สนใจไงก็ติดต่อทักทายได้เบอร์โทร 0645786442 นะครับ สามารถติดต่อผมได้เซลแซมนะ ก็สภาพโดยรวมของตัวรถนะครับ ถือว่าดีเยี่ยมนะครับ ขอเวลาล้างทำความสะอาดเก็บรายละเอียดให้เล็ก ๆ น้อยๆนะ ผมว่าคันนี้ขับไปหล่อเลยทีเดียวนะกับราคาพิเศษจริง 500,000 ไม่ใช่ 500,000สิ เดี๋ยวควักตังเอง 759,000 บาทนะครับ ขออนุญาตอีกทีหนึ่ง759,000 บาทนะครับ ได้เป็นโฉมปี 20 1.5 เทอร์โบตัว RS นั่นเอง เป็นรุ่นที่ใช้ชื่อว่า FK นะครับสำหรับ Civic โฉมนี้ปี 2020 สภาพหล่อๆนะครับ ล้ออัลลอยขอบ 18 นิ้วนะ สภาพดีเลยนะครับ สวยด้วยรมดำมาแล้วนะครับ ผมว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันที่ตอบโจทย์นะครับ สายสปอร์ต สายลุยหรือ ผมว่าหลาย ๆ คนชอบอยู่แล้วล่ะ Honda Civic นะครับ สนใจไงก็ติดต่อทักทายได้นะครับ ไม่ทราบ สามารถซื้อได้นะครับ ทั้งในส่วนของแบบเงินสดนะครับ แล้วก็จัดไฟแนนซ์สำหรับพี่ลูกค้าท่านไหนที่จัดไฟแนนซ์นะ ก็มีเรื่องดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับอ่ะอาชีพไหนสามารถติดต่อทักทายได้ว่าผมอาชีพนี้นะทำงานแบบนี้รายได้เท่านี้สามารถออกรถได้ไหม อยากจะทำเป็นแบบฟรีดาวน์หรืออยากจะแบบใช้เงินดาวน์เพิ่มเติมเพื่อให้ยอดจัดลดลง แบบนี้ก็ได้นะ สนใจไงก็ติดต่อทักทายได้เบอร์โทร 064 578 6442 ซึ่งตรงนี้จะเป็นเบอร์ส่วนกลางนะครับ ก็สามารถขอเบอร์ ติดต่อทางแอดมินแล้วก็ ติดต่อทางผมเซลแซมได้เลยนะครับ สนใจไงก็ติดต่อทักทายได้ ยังไงวันนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Honda Civic FK 1.5 Turbo ปี 2020 กับราคา 759,000 บาทเท่านั้นสนใจติดต่อทักทายได้ ยังไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ